เรื่องราวที่จะเล่าให้ท่านผู้ฟังรับฟังต่อไปนี้ เป็นตำนานของทุ่งกุลาร้องไห้ จากดินแดนแห้งแล้งแห่งภาคอีสาน เรื่องราวนี้อาจจะมีเรื่องราวที่สมมติขึ้นและแต่งเสริมเติมเข้าไป เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เกิดอรรถรสในการฟัง และเกิดความเพลิดเพลิน ผิดถูกประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ทุ่งกุลาร้องไห้นั้น เป็นพื้นที่ราบกว้างใหญ่ มีเนื้อที่กว่า 2 ล้านไร่ และครอบคลุมหลายจังหวัดในภาคอีสาน ได้แก่ร้อยเอ็ด มหาสารคาม สุรินทร์ ศรีสะเกษ ยโสธร แล้วก็บุรีรัมย์บางส่วน ในอดีตนั้น พื้นที่นี้ได้ขึ้นชื่อว่า เป็นดินแดนที่ทุรกันดารที่สุดในภูมิภาค แห้งแล้งจนไม่มีใครอยากตั้งถิ่นฐาน แต่ว่าภายใต้พื้นดินอันแข็งนี้ กลับมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และตำนานอันลี้ลับที่ถูกเล่าขานมาหลายชั่วอายุคน เรื่องเล่าของชาวบ้านและผู้เฒ่าผู้แก่กล่าวกันว่า ชื่อทุ่งกุลาร้องไห้นั้น มันมีที่มาจากชาวเผ่ากุลา ซึ่งเป็นพ่อค้าชาวต่างชาติ พวกเขาเดินทางมาจากดินแดนอันไกลโพ้นทางฝั่งประเทศพม่าและก็อินเดีย ด้วยหวังว่าจะมาตั้งรกรากค้าขาย และเลี้ยงสัตว์ในดินแดนแถบอีสาน ในสมัยนั้น พวกกุลาตั้งคาราวานเดินเท้า ข้ามดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาล พวกเขาคิดว่าทุ่งแห่งนี้ จะเป็นที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน แต่เมื่อได้สัมผัสกับความจริง พวกเขากลับต้องเผชิญกับสภาพดินฟ้าอากาศที่โหดร้ายที่สุด ดินแข็งยังกับหิน แห้งแล้งไร้น้ำ คนและสัตว์ล้มตายกลางทุ่งเป็นจำนวนมาก พวกกุลาผู้แข็งแกร่ง ถึงกับต้องหลั่งน้ำตาด้วยความสิ้นหวัง พวกเขาหลายคนล้มตายไปพร้อมกับความฝัน ขณะที่บางส่วนจำใจเดินทางกลับ นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อทุ่งกุลาร้องไห้ แต่เรื่องราวไม่ได้จบเพียงแค่นั้น พ่อค้ากุลาหลายคนที่เสียชีวิตในทุ่งแห่งนี้ ได้กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน ที่ยังคงสิงสู่ตามเส้นทางคาราวานเก่าแก่ แม้ว่าปัจจุบันนี้ พื้นที่แห่งนี้จะได้รับการพัฒนา แต่เรื่องราวลี้ลับยังคงมีให้ได้ยิน จากคนเฒ่าคนแก่ และจากผู้ที่ต้องเดินทางผ่านทุ่งกว้างแห่งนี้อยู่เสมอ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับทุ่งกุลาร้องไห้ ต่างเคยได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนในยามค่ำคืน หลายคนเล่าว่า บางครั้งเมื่อเดินผ่านทุ่งแห่งนี้ในตอนกลางคืน พวกเขาจะได้ยินเสียงสะอื้น เสียงคร่ำครวญปะปนมากับเสียงของลมหนาว เป็นเสียงของคนที่เหมือนจะสิ้นหวัง และกำลังร้องไห้ มีบางคนกล้าหาญลองเดินตามเสียงนั้นไป แต่พอเข้าไปใกล้กลับพบกับความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่บางครั้งเสียงนั้นก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง ราวกับว่ามีคนเดินตามอยู่ตลอดเวลา พรานป่าหลายคนที่เคยเดินล่าสัตว์ในทุ่งกุลา ต่างเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาเคยเห็นขบวนคาราวานของคนเดินเท้าเป็นจำนวนมาก เคลื่อนตัวไปตามทุ่งนาในยามค่ำคืน กลุ่มคนเหล่านี้สวมเสื้อผ้าแบบแขกโบราณ ใบหน้าของพวกเขาเข้มขลัง ม้าของพวกเขาผอมแห้ง ราวกับพวกมันขาดน้ำมาเป็นเวลานาน แต่เมื่อพวกพรานพยายามเข้าไปดูใกล้ๆ ภาพที่เห็นกลับค่อยๆเลือนหายไปกับสายลม ทิ้งไว้เพียงเสียงลมพัดหวิว และความเงียบงันที่น่าขนลุก ในคืนเดือนมืด บางครั้งจะมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับทุ่งกุลาร้องไห้ จะเห็นแสงไฟลุกวูบวาบอยู่กลางทุ่ง ไฟนั้นดูคล้ายกองไฟของนักเดินทาง แต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ แสงไฟเหล่านั้นกลับค่อยๆจางลงและหายไปในอากาศ บางคนเชื่อว่า นั่นเป็นกองไฟของพ่อค้าเผ่ากุลาที่เสียชีวิตไปแล้ว วิญญาณของพวกเขายังคงพยายามตั้งแคมป์กลางทุ่งนา หวังว่าสักวันหนึ่ง พวกเขาจะสามารถเดินทางกลับบ้านเกิดได้ พรานเฒ่าผู้เคยใช้ชีวิตในป่าใกล้ทุ่งกุลาร้องไห้ เล่าว่า มีเส้นทางเดินลับในทุ่งแห่งนี้ เป็นเส้นทางเก่าของคาราวานพ่อค้าเผ่ากุลา หากว่าใครเผลอเดินเข้าไปในตอนกลางคืน อาจจะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกก็เป็นได้ คนเฒ่าคนแก่จึงได้สอนลูกหลานว่า หากจำเป็นต้องเดินผ่านทุ่งกุลาร้องไห้ในตอนกลางคืน ให้พกของขลังติดตัว เช่นพวกตะกรุดหรือว่าพระเครื่อง หากได้ยินเสียงคนเรียกชื่อในทุ่งอันเวิงว้าง ห้ามขานรับ เพราะนั่นอาจเป็นวิญญาณที่รอผู้โชคร้ายอยู่ก็เป็นได้ และว่าหากพบคาราวานของคนเดินผ่าน ให้หลบตา อย่าทักทาย หรือว่าพยายามจะเดินเข้าไปใกล้ ถึงแม้ว่าทุ่งกุลาร้องไห้ในอดีตนั้นจะขึ้นชื่อเรื่องของความแห้งแล้ง แต่ปัจจุบันนี้ด้วยการพัฒนาแหล่งน้ำและเทคโนโลยีทางการเกษตรของทางภาครัฐ ทุ่งแห่งนี้ได้กลายเป็นพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยไปแล้ว อย่างไรก็ตาม เรื่องราวลี้ลับและตำนานของทุ่งกุลา ก็ยังคงถูกเล่าขาน คนเฒ่าคนแก่ยังคงเตือนลูกหลานให้ระมัดระวัง เมื่อเดินทางผ่านทุ่งกว้างแห่งนี้ในยามค่ำคืน เพราะแม้ว่าเวลามันจะผ่านไปนานเพียงใด วิญญาณของเหล่าพ่อค้าชนเผ่ากุลา ก็ยังคงเดินทางร่ำไห้ และรอวันกลับบ้านเกิดเมืองนอนของเขาตลอดกาล และนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆของทุ่งกุลาร้องไห้ ดินแดนในแถบอีสานบ้านเรา ก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเงาไพร ด้วยการกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ